I'm walking alone the streets.
สวัสดีค่ะ สรุปดราม่าตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับโจลี่ เหงียนและหนุ่มพีเคจากคนกิ๊กกักจนประกาศว่าเป็นแฟนภายใน 2 เดือน ทุกอย่างจบสู่สงครามน้ำลาย ตัดขาดกันแบบต่างคนต่างแฉเพียงเพราะเช็คอินที่สมุยค่ะ กำลังเป็นประเด็นดราม่าเดือดปุดๆไปเลยทีเดียว กับเรื่องราวระหว่างโจลี่ เหงียนนางแบบสาวชาวเวียดนาม และหนุ่มดีเจพีเคปิยวัฒน์จากตอนแรกที่มีข่าวกิ๊กกัก แต่ตอนนี้กลายเป็นสงครามสาดน้ำลายกันสนั่นค่ะ เพียงเพราะการเช็คอินที่สมุยเท่านั้นค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะมาย้อนเรื่องราวของสองคนนี้ให้ฟังกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ มีข่าวลือแรงออกมาว่าพิธีกรดังขอเมียมีโลก2ใบ แต่เมียไม่ยอมจนนำมาสู่การหย่าร้าง และทางมะตูมเตชินออกมาเผยว่าคู่นั้นก็คือดีเจพีเคปิยวัฒน์และโยเกิร์ต ณัฐฐชา จนทำให้ทางพีเคและโยเกิร์ตออกมาแถลงข่าวถึงความรักของทั้งคู่ว่าวันนี้ได้จบกันแล้วในสถานะความเป็นสามีภรรยาหลังคบหากันมา 12 ปีค่ะ พีเคบอกว่ายังรักโยเกิร์ตเหมือนเดิม รักมาก แต่สถานะเปลี่ยนเป็นพี่น้องกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ได้มีคนพยายามบอกว่าความสัมพันธ์ 12 ปีของพีเคและโยเกิร์ตที่ต้องแยกจากกันนั้น เป็นเพราะพีเคไปกิ๊กกับโจลี่ เหงียน นางแบบสาวชาวเวียดนามนั่นเอง และมีการเปิดวาร์ปกันมหาศาล จนกระทั่งโจลี่ เหงียนเองต้องออกมาแถลงว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลิกรากัน ระหว่างโยเกิร์ตและพีเค โจลี่ เหงียนและพีเครู้จักกันก็จริงค่ะ แต่จากการที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานอีเวนต์กันเท่านั้น และหากใครยังเผยแพร่ข่าวนี้อีก จะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ ต่อมาค่ะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 เพียง 2 เดือนหลังจากที่ พีเคและโยเกิร์ตได้หย่าร้างกันค่ะ ก็ปรากฏว่าได้มีคนตาดี เห็นว่า พีเคและโจลี่ เหงียน เหมือนจะไปเที่ยวสมุยด้วยกันค่ะ มีการเช็คอินในที่พักใกล้ๆกัน จึงเกิดข่าว spark ขึ้นมาอีก แต่กลับเป็นทางของคุณหนุ่มพี่ชายของ พีเคได้ออกมาพูดเองว่า พีเคไม่ได้ไปเที่ยวกับโจลี่ เหงียน หากแต่ได้ไปพักผ่อนกับครอบครัว และทางคุณหนุ่มพี่ชายของ พีเคเองเป็นคนออกเงินให้ค่ะ จากนั้นค่ะ พีเค ก็ออกมาพูดเรื่องโจลี่เหงียนเองว่าได้ไปที่สมุยพร้อมพี่ชายและเพื่อนกันและไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งเพราะได้รับเชิญมาเมื่อเล่น Social ก็พบว่าโจลี่เหงียนพักอยู่ใกล้ๆกับที่พีเคอยู่ห่างกันไปแค่5นาทีจึงอยากจะไปเจอเพราะไม่เจอกันมา2เดือนแล้วแต่เมื่อทักหลังไมค์ไปถามโจลี่เหงียนกลับบอกว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ที่สมุยแต่อยู่ที่ออสเตรเลียรูปที่ลงเป็นรูปเก่าเมื่อ3อาทิตย์ก่อนค่ะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะทำให้ พีเค ตั้งคำถามว่าทำไมโจลี่เหงียนต้องลงภาพในระยะเวลาใกล้ๆกันเพื่อให้เป็นข่าวเพราะทำแบบนี้ พีเค จะโดนด่าแต่เมื่อทักไปถามโจลี่เหงียนกลับตอบรับด้วยการหัวเราะและทางพี่ชายเองบอกว่าการที่ทำแบบนี้โจลี่เหงียนอาจจะต้องการเป็นข่าวและมีกระแสในสื่อไทยด้วยหรือเปล่าค่ะ และเมื่อดีเจพีเค ออกมาพูดแบบนี้ค่ะก็เป็นเหตุให้โจลี่เหงียนออกมาโพสต์โต้ตอบด้วยรูปของดีเจพีเค ที่ไปรอรับโจลี่เหงียนที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์จนโจลี่เหงียนบอกว่าดีเจพีเค ทำตัวเหมือนเป็น stalker ไปรอเจอเธอที่อพาร์ตเมนต์ในเวียดนามจนเธอเองก็ยังกลัวที่จะกลับบ้านและต้องโทรหาผู้จัดการจะเรียกตำรวจให้มาช่วยทำไมเขาหมกมุ่นอยู่แต่กับฉัน ฉันกลัวมากๆอีกทั้งยังโพสต์ข้อความใน IG Story ว่าจงเป็นคนดีในชีวิตจริงไม่ใช่เป็นแค่คนดีบนโลก Social ค่ะ เรื่องนี้ค่ะถึงกับทำเอาฉุนขาดออกมาอธิบายว่าต้องย้อนกลับไปเมื่องาน Asian Film Festival 2024 เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พีเค และโจลี่เหงียนอยู่ด้วยกันที่ฮ่องกง 4 วัน และทางโจลี่ก็บอกว่า พีเค คือแฟน และเรียกว่าเป็นแฟนกันตั้งแต่ที่ฮ่องกง อีกทั้งโจลี่ยังพา พีเค ไปเจอเพื่อนๆที่ฮ่องกงทั้งหมดอีกด้วย และเมื่องานเสร็จก็ได้แยกย้ายกันกลับโจลี่กลับเวียดนาม พีเค กลับกทม.จากนั้น พีเค ก็ส่งข้อความหา 2 วัน เขาไม่ตอบ พีเค จึงบินไปเวียดนามเพื่อไปเซอร์ไพรส์ และเมื่อไปถึง พีเค ก็นั่งรอที่ล็อบบี้ ส่งข้อความไปหาว่าอยู่ข้างล่าง ลงมาทักทายกันหน่อย แต่ไปเซอร์ไพรส์เขากลับเจอเซอร์ไพรส์กลับเพราะ พีเค รอ 6 ชั่วโมงแล้วโจลี่ไม่ตอบ และสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกันค่ะ พีเค ต้องมาอยู่ที่สนามบิน 2 ชั่วโมง และนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนก่อนค่ะ ถามว่าทำไม พีเค ยังตื้อโจลี่เหงียน พีเค บอกว่าโจลี่เป็นคนน่ารักหวานเอาใจเก่งสวยมากจนหลงแต่ถ้าตอนนี้เราคงไม่กลับไปหาเขาแล้วแหละถ้าเขามาขอโทษวันนี้ก็คือไม่แล้วมันเป็นไปไม่ได้และอยากจะเคลียร์ให้ชัดว่าระหว่าง พีเค และโจลี่จบแล้วเพราะเขามาแรงมาก ในขณะเดียวกันค่ะก็มีแชทของคนที่ทักไปหาโจลี่ เหงียนเพื่อมาสู้กับพีเคแต่โจลี่บอกว่าจริงๆอยากจะสู้คืนเหมือนกันแต่แฟนบอกว่าปล่อยไปเถอะเพราะพูดไปก็มีแต่เสียตอนนี้โจลี่เองอยากจะอยู่เงียบๆและไม่ทำร้ายครอบครัวตัวเองอีกและอยากให้ทุกคนหยุดเอาชื่อโจลี่ เหงียนไปโยงกับพีเคและอยากให้คนไทยเข้าใจว่าพีเคเป็นคนที่แย่แค่ไหนโจลี่ เหงียนมีแฟนมาตั้งนานแล้วและทุกๆอย่างที่ทำนั้นมันส่งผลเสียกับแฟนของเธอด้วยค่ะ
The one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade.